สวัสดีครับ พี่น้องกับผม Winya พาเที่ยวนะครับเนาะ มื้อนี้เดินทางมาจาก ภูพานนะครับหาผมหลังหันหลังให้ภูพานนะครับ ตอนนี้เด้อ อ่า ภูพาน ก็คือขึ้นเขาภูพานมานะครับ มุ่งหน้ามาอำเภอสมเด็จ นะครับ ตอนนี้สิเข้าอำเภอสมเด็จนะครับนะ เบิ่งถนนเขาเจ้า สวยงามปริบเลยเมื่อคืนฝนตกครับ ตกตกห้อยฝนตกอาลาดเลยเปียกอาลาดอยู่เนาะครับเนาะ อืม ติดตามไปเบิ่งพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเที่ยวชม อำเภอสมเด็จนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ เขาเจ้าอำเภอเขาเจ้าสิเป็นจังไดเนาะเขาว่าอำเภอใหญ่ๆเด้อำเภอสมเด็จนี่เนาะครับเนาะ ไปเที่ยวเบิ่งนะครับเนาะพาไปชม พาไปชมอำเภอสมเด็จอ่าข้ามภูพานมานะครับเนาะผ่านภูพานมาจากสกลนคร นะครับ ผ่านภูพานมาแล้วมุ่งหน้าเข้ามาตรงอำเภอสมเด็จเนาะ ครับ มาตรงอำเภอสมเด็จ ก็ถนนเขาเจ้าก็ กว้างบึงเลยนะครับ จากขามภูพานมาแล้วก็ ตรงภูพานเนี่ยเป็นถนนสวนเลนนะครับ แลนคดๆเกี่ยวๆตามภูเขามานะครับเนาะ บ่ไกลเลยครับ ไกลเลยนะครับรู้สึกว่าไกลนะครับ เขาขามมาแล้วก็ มุ่งหน้าเข้า อำเภอสมเด็จนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นี่ครับเนาะ นี่ครับกำลังสิเข้ากาฬสินธุ์นะครับเนาะ ย่ามุ่งหน้าเข้าอำเภอสมเด็จนะครับเนาะสิพาเที่ยวชมอำเภอสมเด็จนะครับเนาะ ว่าเป็นจังไดอำเภอเขาเจ้าเนาะ บางอ่า เอฟ ซี บางท่านอาจสิบ่ฮู้นะครับเนาะอำเภอสมเด็จอยู่ หม่องใดนะครับ อยู่ตรงโซนใดนะครับ ก็คือออกจาก อ่า ภูพานนะครับอ่า ข้ามเขาภูพานมาจากสกลนครนะครับ จะออกจากตัวเมืองสกลนครข้ามมา อ่า ใส่หมายเลขถนนสองหนึ่งสามนะครับสองหนึ่งสามนะครับเส้นนั้นเลยนะครับ ขี่เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆออกจากตัวเมืองสกลนครออกมาเลยครับอาดลาดอาดลาดมุ่งหน้ามาจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละ ข้ามภูพานมากอะมุ่งหน้าเข้าอำเภอสมเด็จนะครับนะ อำเภอสมเด็จในเขตติดต่ออำเภอ อ่า ห้วยผึ้งนะครับ แล้วก็ ขุขันธ์นะครับ เขตติดต่อกันนะครับ อยู่ระหว่างมุ่งหน้าเข้า ไปหาตัว จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะ ครับ หนทางเขาเจ้าก็ กว้างขวางแต่ว่าหากมีชำรุดนะครับ เพราะว่าอาจจะมีรถใหญ่แล่นหลาย สังเกตเบิ่ง รถใหญ่หลายไหมครับ Winya เห็นรถใหญ่แล่นผ่านหลายอยู่นะครับนะ ก็ธรรมดารถหลายก็สิ รถใหญ่แล่นก็สิรถบรรทุกแล่นก็สิมีชำรุดบ้างนะครับนะเห็นปะ นะครับ ตอนนี้ก็ Winya กำลังเข้า อ่า นี่ครับมันยังอาจารย์ ชิมชอบเที่ยวยังไงว้าวตัว มันจะกระดงยังครับอยู่นี่ชิมชอบเที่ยว พระเจ้าเฮ็ดนะ มันยังรายการหาน้ำ เอานี่ กำลังเข้าตัวอำเภอนะครับ อยู่ตรงสหกรณ์นะครับเกษตรสมเด็จนะครับอำเภอสมเด็จนะ ครับผม กับบรรยากาศอาจสิ กล้องอาจสิบ่ชัดปานใดนะครับอาจสิบ่แจ่มแห้ง เพราะว่าอากาศเห็นบ่ เพิ่งขี้ฟ้าเพราะว่าเห็นบ่พี่น้อง ไหลยุ่ยๆอยู่แสดงว่าฝนตกเนาะฝนตกเห็นบ่ครับ ฝนก็ ตกแสดงว่าเมื่อคืนฝนตกหนักเลยล่ะนะครับเนาะ อำเภอสมเด็จนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ Winya ก็อายุ เขามาฮอด ตรงนั้นหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลสมเด็จนี่ครับเนาะ Winya สิหยุดช่วงนี้นะครับ นี่โรงพยาบาล สมเด็จนะครับอยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลขมานะครับนะ โรงพยาบาลอำเภอสมเด็จเนาะ ถนนเขาเจ้าเป็นไดกวงขวางบึ้งเลยเห็นพี่น้องเห็นปะ พ่อนั่นก็ถนนเฉลิมพระเกียรตินี่เห็นปะครับตรงนี้เลยนะครับเนาะ เฉลิมพระเกียรตินี่แหละถนนเฉลิมพระเกียรติเนาะ เนี่ยครับเข้าตัวเมืองแล้วครับเข้าตัวเมืองอำเภอสมเด็จแล้วนะครับนี่บนถนนกระเจ้า ต้นปาล์มหรือต้นหยังเนาะพี่น้องเป็นแถวเลย ปลูกได้ต้นซ้ำนี่บ่แม่นหลายปีที่พี่น้องเนาะที่เป็นจังไดเรื่องเจ้าเอาต้นใหญ่ๆมาปลูก นะครับเนาะ บ่ฮู้รายละเอียดเนาะพี่น้องก็ชม ตามคลิปไปนะครับนะ ว่าต้นปาล์มที่เขาเจ้าปลูกนี่ เป็นปาล์มหรือมันหยังพี่น้อง แม่นนะมีลูกมีหน่วยอักหลักใช่ไหม เดี๋ยว Winya ก็บ่รู้นะครับว่าต้นนี้หยังเนาะ เอฟ ซี อำเภอสมเด็จหรือ เอฟ ซี ผู้ฮู้ก็ช่วยแจ้งข่าวบอกเด้อ คอมเมนต์บอก Winya แน่นะครับ ว่าต้นที่เห็นอยู่ตอนนี้คือต้นอีหยังนะครับอยู่ถนนร่องกลางอยู่คู่กลางถนน ของอำเภอสมเด็จนะครับเนาะจังหวัดกาฬสินธุ์เท่านี้เนาะ ครับ ถนนพี่น้องว้ายเข้ามาอำเภอเจ้าแล้วจะบอกใครนะ ที่ว่าการอำเภอนี่วิทยาอยู่นาที่ว่าการอำเภอนะครับนะ ที่ว่าการอำเภอสมเด็จ ก็ติดต่อด้วย สถานีตำรวจภูธรอำเภอสมเด็จนะครับ Winya ก็ขับรถผ่านมานี่แหละนะ มุ่งหน้าเข้าตัวอำเภอสมเด็จเนาะ ครับผม เอ้าหลังจากต้นปาล์มมาเป็นต้นยังพี่น้องบาด ต้นอะไรเขาเรียกว่าต้น พุพุสีเนาะ เป็นเป็นเป็นคุคุยวยไหมครับคือคือผู้สีจุดผู้สีเนาะ นะครับเนาะ นี่แหละครับเขามาในตัวอำเภอด้วยครับเด้อนี่เขามาในตัวตลาด อำเภอสมเด็จแล้วนี่ครับ โอ้พี่น้องอำเภอเขาเจ้าใหญ่เลยกว้างขวางมากเลยนะ กว้างขวางมากเลยพี่น้อง นะครับเนาะ โอ้วัดอย่างน้ออยู่ทาง ขวามือ Winya นี่เห็นไหมพี่น้อง อ่านบ่ทันนะครับเนาะสาธุสาธุเนาะครับยามเช้าเนาะ เห็นป้ายแล้วครับ ป้ายอำเภอสมเด็จมุกดาหารให้ออกซ้ายมือเห็นบ่ นะครับกาฬสินธุ์ตรงไปสหัสขันธ์นี่เห็นไหมสหัสขันธ์นี่ครับสหัสขันธ์นี่แหละ นะครับอยู่ข้างออกขวามือ มีไฟแดงอยู่ข้างหน้าครับไฟแดงอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวย่าที่เลี้ยวซ้ายไปเบิ่ง ว่าไปทางอ่ามุกดาหารนะครับเนาะ สิเป็นยังไงแน่ถนนเขาเจ้านะครับนะ วัดถ้ำ มณฑลภาวนาอย่างนี้นะครับเนาะ เอาย่าสอกซ้ายมือนะครับเนาะ ออกซ้ายมือเบิ่งตรงไฟแดงนี่นะครับเนาะ ว่าถนนท่านไปทางมุกดาหารเป็นยังไงแน่ โอ้ย ตรงนี้เขาจะมีศาลนี่ยังนะครับเนาะสาธุเด้อเนาะ ศาลหลักเมืองเนาะเพราะว่าศาลศาลเมืองเขาเจ้าเนาะเห็นบ่ เห็นบ่ครับพี่น้องสาธุเด้อนะครับเนาะ ศาลตัวเมืองเขาเจ้าคนใดบุครับเนาะ อืมเลี้ยวซ้ายออกมานะครับ มุ่งหน้าไปทาง มุ่งหน้าไปทาง กุชินาราย กุ กุชินารายกุชินารายติ ชิชออีชีนอชินกุชิกุชินารายกุชินารายนะครับเนาะ มุกดาหารนี่นะออกมาทางนี้นะครับเนาะ Winya เลี้ยวรถมาทางซ้ายมือออกมาทางพี่นะครับตรงไฟแดงเหมือนกันเนาะ ทางกุชินารายพี่ละนะครับเนาะ ไปเบิ้งเรื่อยๆนะครับว่าแต่อ่าอำเภอเพิ่นใหญ่ขนาดใดแต่ถนนเขาเจ้านี่ สุดยอดอีหลีครับ อ่าหาน้ำแลนไปนี่สิไปอำเภอห้วยพึ่งอ่าห้วย ห้วยพึ่งก่อนนะครับเนาะห้วยพึ่งเนี่ยไปถึงห้วยพึ่งห้วยพึ่งกับกุชินารายนะครับ ไปเส้นนี้นะครับนะ อำเภอห้วยพึ่งก่อน เห็นไหมครับ เห็นว่าถนนเขาเจ้ากว้างขวางมากแล้วก็เจริญออกมาสักทีนะครับเห็นไหมเป็นอำเภอใหญ่เลยนะ ใหญ่บึ้งบังเลยพี่น้องเห็นปะ ผ่านอย่างแน่มาอย่างนี้ ไฟฟ้าเบิดเบิ่งไฟฟ้าเขาเจ้าเห็นปะ ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาเจ้าใหญ่มาก มุมเริ่มเลยครับมือเริ่มเลยนะครับนะ เพื่อ เห็นไหมครับออกกว้างออกมาผีเลยเห็นปะ หันหน้าไปทางกุชินารายนะครับกุชินารายนี่นะ เดี๋ยว นั่งกว้างมาเบิ่งถนนเขาเจ้าครับ ครับผม เหมือนจะเป็นจังหวัดก็ว่าได้เลยเหมือนเป็นจังหวัดเป็นบางจังหวัดนะครับคือเป็นจังหวัดเนี่ยเนาะ กว้างๆคือเป็นตัวจังหวัดเลยเห็นปะ ใหญ่มาก อาลาดอาลาด อืม นะครับใหญ่มาก ครับเราเห็นปะ หนทางเจ้ากว้างบึ้งเลยเห็นปะ กว้างยาวปึดไปเลยครับเนาะ เนี่ยมุ่งหน้าไปทาง กุชินารายไปทางอำเภอสวนผึ้งนะครับเธอห้วยผึ้งนะครับเนาะ ครับผม กว้างใหญ่มาตั้งปีนะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวคอยติดตามเมื่อพี่น้องอำเภอ อ่า สมเด็จนี่เป็นยังไงแน่นะครับเนาะ ครับ Winya กลับรถขึ้นมานะครับเนาะ พอออกไปทาง ห้วยผึ้งทางกุชินารายทางพุ่นกับสุดเมืองเจ้าแล้วนะครับ Winya ก็เลยตีรถกลับมานะครับเนาะแต่สังเกตว่าครับพี่น้องหรือมีรถใหญ่แลนนะครับรถใหญ่ แลนนะครับ รถใหญ่มันแล่นเนาะ มันก็เลยทำถนนอาจจะชำรุดแน่ ถนนก็จะกว้างเป็นตะนายครับกว้างบึ้งเลยนะครับเนาะ ก็ร่องกลางบ่มีครับร่องกลางก็เจ้าเบิ้งสังเกตร่องกลางก็เจ้า เป็นถนนได้สี่เลนเหมือนตัวอยู่หันนะครับเนาะที่เขาเจ้าตีร่องกลางไว้มาตีถนนร่องกลางเห็นปะ กว้างบึ้งเลยนะครับเนาะ อำเภอสมเด็จนะครับเด้ออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะ ครับ นี่แหละพามาเที่ยวชม ตัวอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่นะ Winya มีโอกาสได้มากครับมาเก็บภาพไปฝาก เอฟ ซี นะครับเนาะ มาเบิ่งกันนะครับเนาะ ถนนเลนกลางเขาเจ้าไม่เฮ็ดใหญ่โพดใหญ่โพดแต่พี่น้อง ใหญ่อีหลีอีหลอบนเว้าเล่นนี่ครับใหญ่แห้ง นะครับ ใหญ่บักแห้งเลยนะครับเนาะใหญ่บักแห้งเลย ขา Winya ตีรถขึ้นมานะครับเนาะขึ้นมา เห็นป้ายป่ะครับ ป้ายออกขวามือไปสกลนครนะครับสุมือไปขอบสกลนครก็คือไปขาม อ่าผู้พานนะครับเนี่ยไปผ่านผู้พานมา ผ่านผู้พาน กาฬสินธุ์ให้เลี้ยวซ้าย สหัสขันธ์นี่ให้ตรงไปนะครับนะดีว่าสิเลี้ยวซ้ายนะครับไปเบิ่งในตัวตลาดเขาเจ้าโอ้ตัวตลาดเขาเจ้ายัง ทางซ้ายมือ Winya นะครับเห็นคนประชาชนหลายมากมายเดี๋ยว Winya จะบอกเขาในตลาดนะครับเพราะอาจจะติดขัดเนาะ รถสิติดขัดเนาะเขาเขามาตรงไฟแดงเนาะ Winya มาตรงไฟแดงนะครับเนาะ ไฟแดงแล้วสิเลี้ยวซ้ายออกไปทางกาฬสินธุ์นะครับเนาะไปเบิ่งเนาะว่าเป็นยังไงตลาดเขาเจ้าทักผลเนาะ ก็คือ กว้างขวางนะครับถนนเขาเจ้ากว้างขวางแล้วครับสะดวกสบายไหมครับเนาะสะดวกสบายไหมครับ พี่ตลาดเขาเจ้าเห็นปะ ติดถนนมาทางพี่โอ้ถนนเขาเจ้ากว้างทางพี่ครับเห็นปะ อืมเนี่ยถนนเขาเจ้ามาตลาดเขาเจ้าอยู่ข้างในนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยตลาดอยู่ข้างในนี่ครับตลาดเขาเจ้าแต่ Winya สิบ่เข้านะครับเนาะเห็นปะ เดี๋ยวรถสิเข้าไปติดข้างในแล้วมันสิ ติดขัดนะครับเนาะสิยุ่งยาก ตลาดเขาเจ้าอยู่ด้านซ้ายมือนี่แหละครับเนี่ยเห็นปะ สุดยอดเลย นะครับเพีย พุทโธ สุดยอดอีหลีครับสุดยอดอีหลี อืมเบิ่งเบิ่งมา บ่ไอ้ตรงร่องกลางถนนก็ มีต้นคูนนะครับมีต้นคูนต้นหยังอีกบัดนี้โธ่ ตลาดเขาเจ้าใหญ่อีหลีนะครับตลาดอำเภอสมเด็จนี่ยอมรับเลยครับ ใหญ่มากนะกว้างมากเลยครับพี่น้อง เหมือนเหมือนจังหวัด เหมือนจังหวัดเลยนะครับเหมือนจังหวัดเลย เหมือนเป็นตัวจังหวัดนะครับเนาะ อืมพี่น้องเอ้ยเปีย โอ้ย กว้างออกมาทั้งปีครับที่มุ่งหน้าไปทางกาฬสินธุ์นี่นะครับเขาเจ้าสิ ถนนสิกว้างไปทั้งปีนะครับเนาะ อ่าเบิ่งเทสโก้โลตัสเขาเจ้าเบิ่งบ่หยัง พูดล่ะ เทสโก้บักไงนะครับนะเทสโก้โลตัส ถนนนี่จักเลนพี่น้องสังเกต สามเลนนะครับ สามเลนนะครับ หนึ่งสองสามสามเลน นะครับ กว้างขวางเลยเอ้า เบิ่งต้นไม้อยู่ตรงถนนนะครับ <laughs> มีหลายอย่างนะครับนานาชนิดนะครับ อืมยอมรับอยู่ครับพี่น้องยอมรับเลยนะว่าอำเภอเขาเจ้าใหญ่มากเนาะ และถนนเขาเจ้ากว้างขวางมากนะครับ สุดยอดนะครับ อ่าถนนเส้นนี้ก็มุ่งหน้าไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะ ไปจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เลยนะครับเนาะ ครับผม ก็คอยติดตามเบิ่งว่า Winya จะพา เอฟ ซี ไปเที่ยวไสแน่นะครับเนาะไปอำเภอ อ่า อำเภอสมเด็จกว้างขวางส่ำใดใหญ่ส่ำใดไปเบิ่งนะครับนะ นี่เห็นบ่ครับหลุดจากนั้นมาก็เป็นฟุตบาทไอ้เป็นร่องกลางแบบนี้เลยเอาตั้งหลักเอาหลักมาตั้งเป็นแถวไว้ไหมครับเนาะ ถนนนี่ สวยงามฟิบเลยครับเนาะ อ่ะคอยติดตามเบิ่งนะครับนะอืม Winya เลยกลับรถมานะครับเนาะกลับรถเข้ามา เพราะว่าออกไปทางเพิ่นเป็นนอกเมืองให้เจ้าแล้วนะครับนะ มุ่งหน้าไปทางกาฬสินธุ์ตอนนี้ Winya มุ่งหน้าไปทางอำเภอภูพานนะ ไป มุ่งหน้าไปทาง อ่า เขาภูพานนะครับเนาะ ตรงเข้าไปในเมืองอีกทีนึงนะครับเข้าในตลาดเป็นอีกทีนึงนะครับ ถนนก็เจ้ากว้างขวางมาก แล้วก็สวยงามมากนะครับแล้วตัวอำเภอเป็นใหญ่ ใหญ่มากเลยครับกว้างขวางมากนะครับ โอ้สุดยอดอีหลีเลยพี่น้อง สุดยอดอีหลีนะครับเนาะ เนี่ยถ้าไม่มาไม่รู้นะครับเนาะไม่ดูไม่เห็นนะครับเนาะ เข้ามาแล้วก็สิหูเนาะ หันหัน Winya ไป เว้าให้หมู่ฟังว่าก็สิว่าเฮาคุยเฮาโม้นะว่าอำเภอสมเด็จใหญ่ หากตา Winya ฟ้องด้วยภาพหมายถึงว่าไปเล่าด้วยภาพคือตอนนี้นะครับ เล่าเล่าเล่าไปเห็นภาพไปนะครับเนาะก็สิโอเคนะครับเนาะก็คือเฮา เว้าแล้วเห็นภาพบ่ซื่อนะครับเนาะ พี่น้องก็สิเห็นว่าโอ้แม่นแม่น Winya แม่นอีหลีครับ พระเจ้าอำเภอใหญ่แท้เจริญแท้นะครับเนาะนี่นะครับ อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอสมเด็จนะครับเนาะ Winya มุ่งหน้าเข้ามาในเมืองนะครับนี่ โอ้แสดงฝนตกแห้งเลยก็เจ้ากวดทั้งหมดสะอาดทนทานทนทานอยู่นะครับเนาะ เบิ่งดู ตลาดเขาเจ้าจัดใหญ่เลยเป็นคอนโดหมู่บ้านอย่างบักใหญ่นะครับเนาะ อำเภอสมเด็จเด้อครับเด้อพุ่นน่ะเป็นหมู่บ้านบักงี้เด้อครับหมู่บ้านอยู่นี่เนาะหมู่บ้านใหญ่เลยนะครับเนาะ แล้วก็ เขาจะปลูกต้นไม้อยู่ร่องกลางนี่เพื่อความสวยงามนะครับผมว่าแล้วก็ ขับรถผ่านนี่ ประชาชนที่คนขับรถผ่านก็สิรู้สึกว่าสะดุดตานะครับเห็นปะ ต้นไม้สูงๆเห็นปะ นะครับเนาะ สวยงามมากนะครับเนาะ ก็การ มันก็เป็นหูเป็นตาของตัวอำเภอเพิ่นนำเนาะคนขับรถผ่านก็ได้ชื่นชม ความสวยงามคือจัง Winya มาชมนี่แหละครับเนาะก็ได้ชื่นชมพระเจ้าเนาะ ชื่นชมพ่อเมืองเนาะ พ่อเมืองอำเภอสมเด็จเนาะเพิ่นแต่งงามนะครับแต่งต้นไม้อย่างงามนะครับเนาะ Winya ขับรถเข้ามาในตัวอำเภออีกทีนึงนะครับเนาะในตัวตลาดอีกทีนึงนะครับ ตลาดเพิ่นอยู่ทางขวามือ Winya เลยครับกว้างใหญ่มากนะครับเนาะ เบิ่งป้ายข้างหน้ามีหยังแน่นะครับเนาะป้ายข้างหน้าป้ายแหล่ๆเห็นปะ ป้ายแหล่ๆข้างหน้ามีหยังแน่นะครับเนาะ สอำเภอสหัสขันธ์นสันวานะครับ ออกซ้ายมือสกลนครตรงไปมุกดาหารตรงไปนะครับเนาะ ครับนี่แหละนะครับเนาะ เป็นง่ายๆทั้งนั้นเลยครับเนาะง่ายๆนะครับเนาะโอ้ รถวิบาก <laughs> ประเทศไทยพี่น้องเบิ่งรถสามล้อวิบากครับ ครับมีไฟแดงนะครับคันตรงไปทางพุ่นกับไปขึ้นไปผู้ อ่า พุ่นนะครับผู้พ่านนะครับเป็นผู้พ่านนะทางพุ่นเนาะ ครับคันออก ขวามือกับไปทางมุกดาหาร Winya จะออกซ้ายมือนะครับตรงไฟแดงออกซ้ายมือนะครับเนาะ มุกดาหารออกทางพุ่นนะครับ นี่ Winya ออกซ้ายมือนะครับไม่ได้เลี้ยวซ้ายออกมามือซ้ายมือ Winya นะครับเนาะ มุ่งหน้าไปทางสหัสขันธ์พุ่นนะครับเนาะ ออกมาเส้นนี่ครับนะออกมาถนน หมายเลขถนนเห็นไหมครับ สองศูนย์สี่หนึ่งนะครับหมายเลขสองศูนย์สี่หนึ่ง บ้านสี่แยกยังพุ่นละครับเนาะทางพุ่นนะครับหันหน้ามาทางพี่ นะครับ เพื่อมาชมอำเภอ สมเด็จนะครับ ก็ถือว่าโอ้ยเขาเจ้าใหญ่โตนะครับเนาะ อำเภอเขาเจ้าใหญ่ กว้างขวางมากนะครับเนาะ ถนนหนทางเขาเจ้า เจริญหูเจริญตาเลยทีเดียวนะครับเนาะ เนี่ยสุดยอดเลยครับเห็นบ่ อันนี้ก็สิเป็นตลาด นัดจังไดบุครับเห็นบ่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างสักอย่างนี่เห็นบ่ ตาช่วงนี้เป็นยามมื้อเช้าอยู่นะครับประชาชนก็บ่ทันเห็นมานะครับนะ เพี่ยตลาดตลาดเขาเจ้าเจริญออกมาทางพี่เห็นบ่ มีโรงแรมยังมีพร้อมนะครับทางพี่มีโรงแรมมีหยังที่พักที่หยังมีพร้อมนะครับเนาะ ครับผม แล้วทางนี้ก็มุ่งหน้าไปพุ่นแล้วครับ ไปอำเภอสหัสขันธ์นะครับนะ ครับผม น้องใส่ละพี่น้องนะมันสิยาวเนาะเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อ เอาให้ชมพามาชมอำเภอสมเด็จนะฮะจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วคลิปต่อไป Winya จะพา เอฟ ซี ไปเที่ยวไสคอยติดตามมึงนะครับนะ ครับผมคลิปนี้ Winya ก็มีอย่างหลาย ก็ขอให้ เอฟ ซี ติดตามให้กำลังใจ Winya ต่อไปนะครับเนาะเอามันยังยังยังบ่ทันเบิดอยู่ครับอำเภอเขาเจ้าเพียง เป็นตึกตึกอยู่ทางพี่อยู่ครับเนาะเป็นตึกแถวยังทางพี่อยู่ครับเนาะ ครับผมยังยังยังออกมาพี่อยู่เพียเห็นปะ นะครับเพิ่มบนท่านเบิดอยู่นะครับนะ อังสันละครับพี่น้องก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ตามเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Winya ด้วยครับเด้อคอยติดตามว่าคลิปต่อไป Winya จะพา เอฟ ซี ไปเที่ยวไสนะครับเนาะคอยติดตามเบิงครับผมคลิปนี้ Winya ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ครับกับผม